สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ท่านได้รับการชำระให้บริสุทธิ์สมบูรณ์แล้วจริงๆ พระเจ้ากำลังฝึกสอนท่านให้ดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์นี้ คำว่าชำระให้บริสุทธิ์หมายถึงการถูกแยกออก หรือถูกทำให้บริสุทธิ์ในบริบทของพันธสัญญาใหม่ การชำระให้บริสุทธิ์มีสองแง่มุมหลัก คือ หนึ่ง การชำระให้บริสุทธิ์ในตำแหน่ง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว เมื่อบุคคลใดวางใจเชื่อในพระเยซูคริสต์ ในขณะนั้นพวกเขาถูกชำระให้บริสุทธิ์ หมายถึงพวกเขาถูกแยกออกเป็นผู้บริสุทธิ์ และเป็นสมบัติของพระเจ้า นี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำหรือพฤติกรรมของพวกเขาเลย เขาแค่เชื่อและรับเอาเท่านั้น แต่เป็นผลจากงานที่เสร็จสมบูรณ์ของพระคริสต์บนไม้กางเขนล้วนๆ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อที่สิบและสิบสี่ได้บอกว่า และโดยพระประสงค์นี้เราทั้งหลายจึงได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ โดยการได้ถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวเป็นพอ โดยการได้ถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป บ่งบอกว่าผู้เชื่อถูกชำระให้บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ในฐานะบุตรของพระเจ้า ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเอ็ดได้บอกว่า มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ แต่ท่านทั้งหลายได้รับการชำระแล้ว ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรา ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้าได้บอกว่า แต่พวกท่านถูกเลือกให้เป็นเชื้อชาติ พวกท่านเป็นทั้งปุโรหิตหลวง ประชาชาติที่บริสุทธิ์ และชนชาติของพระเจ้า เพื่อให้ท่านประกาศการกระทำอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ โดยเรียกท่านให้พ้นจากความมืดสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ สอง การชำระให้บริสุทธิ์ในพฤติกรรม แม้ว่าอัตลักษณ์ตัวตนของเราในฐานะบุคคลที่เป็นบุตรพระเจ้าที่ถูกชำระให้บริสุทธิ์จะสมบูรณ์แล้ว แต่พฤติกรรมของเรากำลังอยู่ในกระบวนการถูกชำระให้บริสุทธิ์ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราเติบโตในความเข้าใจในพระคุณของพระเจ้า การกระทำและทัศนคติของเรากำลังถูกเปลี่ยนแปลงให้สะท้อนถึงความบริสุทธิ์สมบูรณ์ที่เราเป็นในพระคริสต์ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ สิบห้าถึงสิบหก กล่าวว่า แต่ตามที่พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้บริสุทธิ์ในทุกวิถีทางของท่านด้วย เพราะมีคำเขียนไว้ว่า จงเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะเราบริสุทธิ์ ในข้อเหล่านี้เปโตรกำลังเรียกร้องให้ผู้เชื่อดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ตามแบบอย่างของพระเจ้า ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงธรรมชาติใหม่ที่เราได้รับในพระคริสต์ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายในเราที่ช่วยให้เราแสดงความเป็นจริงของอัตลักษณ์ตัวตนใหม่ในพระคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่สองได้บอกว่า อย่ากระทำตามระบบของโลกนี้ คือกิเลสโลกิยตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งขัดแย้งต่อต้านกับพระวิญญาณ คือทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ แต่ให้มายอมรับการปรับเปลี่ยน โปรแกรมข้อมูลความคิดในสมอง ความคิดสติปัญญาแบบเดิม คือแบบเนื้อหนังตามกระแสของโลกเสียใหม่ เพื่อท่านจะสามารถรับรู้ว่า อะไรที่เป็นความต้องการของพระเจ้า อะไรที่ดี อะไรที่ดียอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบในสายตาของพระองค์ ตามแผนการของพระเจ้าในพระคริสต์ที่วางไว้ให้กับท่าน จะได้ฝึกฝนประพฤติตามความคิดใหม่นั้น สรุปแล้วการชำระให้บริสุทธิ์เกี่ยวข้องกับทั้งการแยกออกอย่างสมบูรณ์และถาวรของผู้เชื่อในฐานะผู้บริสุทธิ์ในอัตลักษณ์ตัวตนใหม่ของพวกเขา และการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของพฤติกรรมของพวกเขาให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ตัวตนใหม่นั้น ความเข้าใจนี้ช่วยให้เราตระหนักถึงงานที่เสร็จสมบูรณ์ของพระคริสต์ในการทำให้เราบริสุทธิ์ และงานต่อเนื่องของพระวิญญาณในชีวิตของเรา พระเจ้าอวยพรครับ